จระเข้ผีสิง ณ ป่าชายเลนอันเงียบสงบทางภาคใต้ของประเทศไทย ที่ซึ่งต้นกงกางหยั่งรากลึกในโคลนเลน และเสียงจักจั่นดังก้องยามค่ำคืน มีเรื่องเล่าสืบทอดกันมาเกี่ยวกับจระเข้ตัวหนึ่ง ที่แตกต่างจากจระเข้อื่นๆ มันไม่ใช่แค่จระเข้ธรรมดา แต่มันคือ ไอ้ดำ จระเข้ผีสิง ที่คอยหลอกหลอนชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่หลงเข้ามาในพื้นที่ ไอ้นิน หรือไอ้ดำ ตามที่ชาวบ้านเรียก เป็นจระเข้น้ำเค็มขนาดมหึมา ลำตัวยาวกว่า สี่ เมตร ผิวหนังสีดำสนิทราวกับรัตติกาล ดวงตาแดงก่ำราวกับถ่านไฟที่พร้อมจะลุกโชน ชาวบ้านเชื่อว่าไอ้ดำไม่ใช่แค่จระเข้ แต่เป็นวิญญาณของนายพรานผู้ชั่วร้าย ที่เคยล่าจระเข้ในป่าแห่งนี้อย่างโหดเหี้ยม เขาถูกจระเข้ที่เขาไล่ล่ากัดกินจนตาย วิญญาณของเขาจึงสิงสถิตอยู่ในร่างของจระเข้ที่ดุร้ายที่สุดในป่า และนับแต่นั้นมา ไอ้ดำก็กลายเป็นตำนานแห่งความสยองขวัญ นานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่ริมคลองในป่าชายเลน ชาวบ้านที่นั่นใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย อาศัยการประมงและการหาของป่าเป็นหลัก แต่ความสงบสุขของพวกเขาก็ถูกคุกคามโดยไอ้ดำ จระเข้ผีสิงตัวนี้มักจะปรากฏตัวยามค่ำคืน มันจะโผล่ขึ้นมาจากน้ำอย่างเงียบเชียบ ลากเอาสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน เช่น เป็ด ไก่ และสุนัข ลงไปในน้ำอย่างไร้ร่องรอย บางครั้งก็มีชาวประมงที่ออกเรือหาปลาตอนกลางคืนหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นกัน ทุกคนเชื่อว่าเป็นฝีมือของไอ้ดำ การปรากฏตัวของไอ้ดำ ลมหายใจแผ่วเบายามค่ำคืนพัดผ่านผืนน้ำในคลอง มอบความเย็นสบายแก่หมู่บ้านที่กำลังหลับไหล ดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงนวลตาลงบนผิวน้ำที่สะท้อนแสงระยิบระยับ แต่ภายใต้ความสงบนั้น มีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ดวงตาแดงก่ำสองดวงโผล่พ้นน้ำ เปล่งประกายเรืองรองในความมืด มันคือไอ้ดำ จระเข้ผีสิงที่ออกมาจากที่ซ่อนเพื่อออกล่าเหยื่ออีกครั้ง ที่กระท่อมริมคลองของลุงชูและป้ามาลี เสียงไก่ขันดังขึ้นอย่างผิดปกติ ลุงชูสะดุ้งตื่น เขาเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับไอ้ดำมานักต่อนัก แต่ก็ไม่เคยเชื่ออย่างสนิทใจนัก จนกระทั่งคืนนี้ มาลี เธอได้ยินเสียงอะไรไหม ลุงชูปลุกป้ามาลีที่นอนอยู่ข้างๆ ป้ามาลีลืมตาขึ้นช้าๆ เสียงไก่ของเรานี่นา ทำไมมันถึงขันตอนนี้ล่ะ ทั้งสองลุกขึ้นจากที่นอนและเดินไปที่หน้าต่างที่เปิดออกสู่คลอง แสงจันทร์สาดส่องลงมาพอให้เห็นรางๆว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำใกล้กับเล้าไก่ของพวกเขา ลุงชูหยิบตะเกียงขึ้นมาส่อง แสงไฟกระทบกับเกล็ดสีดำสนิทของจระเข้ขนาดมหึมา ที่กำลังลากไก่ตัวหนึ่งลงไปในน้ำอย่างรวดเร็ว ไอ้ดำ ลุงชูอุทานด้วยความตกใจ เขาไม่เคยเห็นจระเข้ตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน และดวงตาของมันแดงก่ำราวกับเพลิง ชาวบ้านเริ่มตื่นตระหนก ทุกคนต่างรู้ดีว่า ไอ้ดำไม่ใช่จระเข้ธรรมดา มันฉลาดและดุร้ายกว่าจระเข้ทั่วไป และที่สำคัญที่สุด มันดูเหมือนจะมีพลังเหนือธรรมชาติ ไม่มีใครกล้าที่จะออกไปต่อสู้กับมันตรงๆ การตามล่าที่ล้มเหลว นายพรานหลายคนจากหมู่บ้านใกล้เคียง พยายามที่จะล่าไอ้ดำ แต่ก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จ บางคนถูกไอ้ดำพลิกเรือจนตกน้ำ บางคนก็เจอไอ้ดำจู่โจมจากด้านหลังจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ชาวบ้านเริ่มหมดหวัง พวกเขารู้สึกว่าไม่สามารถทำอะไรกับจระเข้ผีสิงตัวนี้ได้ แต่แล้ววันหนึ่ง ก็มีชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งชื่อโต้เดินทางมาถึงหมู่บ้าน โต้เป็นนักล่าสัตว์ที่มีชื่อเสียง เขาเดินทางมาจากภาคเหนือเพื่อตามล่าไอ้ดำโดยเฉพาะ เขาได้ยินเรื่องราวของไอ้ดำมานาน และรู้สึกท้าทายกับตำนานนี้ โต้มั่นใจในฝีมือของตนเอง และเชื่อว่าเขาจะสามารถจัดการกับไอ้ดำได้
โตมาพร้อมกับอาวุธครบมือ ทั้งปืนลูกซองคมกริบ มีดพก และกับดักต่างๆ มากมาย เขาขอให้ชาวบ้านช่วยบอกข้อมูลเกี่ยวกับไอ้ดำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ชาวบ้านส่วนใหญ่ยินดีที่จะให้ความร่วมมือ แต่ก็มีบางคนที่เตือนให้โตระวังตัว ไอ้ดำ มันไม่ใช่จระเข้ธรรมดาหรอกหนุ่ม มันมีของ ลุงชูเตือน โตไม่ฟังคำเตือน เขาออกเรือไปตามลำพังในยามค่ำคืน พร้อมกับกับดักและเหยื่อล่อต่างๆ เขาเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ แต่ไอ้ดำก็ไม่ปรากฏตัว โตกลับมาที่หมู่บ้านด้วยความผิดหวัง วันแล้ววันเล่า โตพยายามที่จะล่าไอ้ดำ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ไอ้ดำดูเหมือนจะรู้ทันทุกความเคลื่อนไหวของเขา มันจะปรากฏตัวในที่ที่โตไม่คาดคิด และหายตัวไปอย่างรวดเร็ว เมื่อโตพร้อมที่จะจู่โจม ความจริงของไอ้ดำ โตเริ่มรู้สึกท้อแท้ เขาไม่เคยเจอสัตว์ที่ฉลาดและหลบหลีกเก่งขนาดนี้มาก่อน เขานั่งอยู่ริมคลองในยามค่ำคืน เฝ้ามองผิวน้ำที่สะท้อนแสงจันทร์อย่างเงียบงัน ทันใดนั้น เขาก็สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่าง เคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำ มันไม่ใช่ไอ้ดำ แต่มันคือเงาของร่างบางๆ ที่กำลังลอยอยู่ใต้น้ำ โตตกใจ เขาพายเรือออกไปดูใกล้ๆ และพบว่ามันคือร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้ว โตนำร่างของหญิงสาวขึ้นมาบนฝั่ง และนำไปที่หมู่บ้าน ชาวบ้านจำได้ว่าหญิงสาวคนนี้ชื่อแพร เธอหายตัวไปเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน และทุกคนเชื่อว่าไอ้ดำเป็นคนลากเธอไป ในคืนนั้น โตนั่งเฝ้าร่างของแพร และจู่ๆแพรก็ลืมตาขึ้น เธอบอกโตว่า เธอไม่ได้ถูกไอ้ดำทำร้าย แต่เธอถูกคนในหมู่บ้านคนหนึ่งฆ่าตาย และโยนศพทิ้งน้ำเพื่ออำพรางคดี และวิญญาณของไอ้ดำได้ช่วยปกป้องเธอ และนำความจริงมาบอกกับโต แพรเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้โตฟัง เธอเล่าว่าคนที่ฆ่าเธอคือนายชู นายพรานที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นคนดี และคนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับไอ้ดำกับโตมากที่สุด นายชูแอบลักลอบค้าสัตว์ป่าคุ้มครอง และแพรก็ไปเห็นเขา เขาจึงฆ่าเธอปิดปาก แพรบอกว่าวิญญาณของเธอสิงสถิตอยู่ในไอ้ดำเพื่อรอวันที่จะเปิดเผยความจริง และไอ้ดำก็คือคนที่เคยเป็นเพื่อนสนิทของแพร ก่อนที่เขาจะถูกฆ่าตาย และวิญญาณถูกสิงในร่างจระเข้ โตตกใจกับเรื่องราวที่ได้ยิน เขาไม่คิดว่านายชูจะเป็นคนแบบนั้น เขาตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงให้ชาวบ้านรู้ การเปิดเผยความจริง โตเรียกชาวบ้านมารวมตัวกัน และเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่แพรเล่าให้ฟัง ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่เชื่อ แต่ก็มีบางคนที่เริ่มสงสัยในตัวนายชู โตจึงขอให้ทุกคนไปที่บ้านของนายชู เมื่อไปถึงบ้านของนายชู โตก็พบหลักฐานมากมายที่ยืนยันคำพูดของแพร ทั้งหนังสัตว์ป่าคุ้มครองที่ถูกซ่อนไว้ อาวุธที่ใช้ในการฆ่าแพร และทรัพย์สินของแพรที่หายไป ชาวบ้านที่ได้เห็นหลักฐานต่างตกตะลึง พวกเขาไม่คิดว่าคนที่พวกเขาไว้ใจมาตลอดจะเป็นฆาตกร นายชูถูกจับกุมและถูกนำไปลงโทษตามกฎหมาย หลังจากเหตุการณ์นั้น ไอ้ดำก็หายตัวไป ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของแพรและเพื่อนของเธอก็ได้รับการปลดปล่อย และทั้งคู่ก็ได้ไปสู่สุคติ แม้ว่าไอ้ดำจะหายตัวไปแล้ว แต่เรื่องราวของมันก็ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่บ้านแห่งนี้ มันเป็นเครื่องเตือนใจให้ชาวบ้านรู้ว่า ความชั่วร้ายนั้นสามารถซ่อนอยู่ในคราบของคนดีได้ และบางครั้งสิ่งที่เรามองว่าเป็นปีศาจอาจจะเป็นผู้พิทักษ์ความยุติธรรมก็ได้